สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบฮะแล้วก็ข้างหน้าผมเนี่ย เป็น Toyota Revo ครับตัว สองจุดสี่ นี้เกียร์ออโต้ด้วยปี สองพันสิบเก้า นะบอกเลย ต้องไวนิดนึงฮะเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่ฮะไม่อยากให้คิดนานนะครับบอกเลย ตัวนี้ <coughs> ขออภัยครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท เปิดราคาให้ฟังกันก่อนนะ ได้ประกันครบหมดนะเครื่องเกียร์นะฟรีค่าจัดค่าโอนนะค่าสไลด์ มีให้ครบหมดนะฮะแบบนี้ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะฮะ ถ้าชอบโทรทักเท่านั้นนะฮะบอกเลยดูเฉยๆไม่จบแน่นอนนะอันนี้ต้องโทรเข้ามานะฮะราคาดี สี่แสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะตัวนี้ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนี่เกียร์ออโต้ เห็นไหมนี่ นี่นะไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแล้วภายในเบาะหนังสีดำด้วยนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นะตัว Z Edition นะฮะ มาพร้อม Carry Boy นะครับผมคุ้มๆเอาไปใช้งานนะ ตัวนี้คุ้มๆเลยเอาไปใช้งานกันนะฮะใครที่ลังเลอยู่นะคิดนานก็ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวดูยางให้นะว่ายางปีอะไร นะครับอันนี้ อยู่ตรงไหนยางโอเคเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่ยางปียี่สิบสี่ นะ ขอบสิบหก ยางปียี่สิบสี่ ดูลวิทนะครับผมของยางบิสโตน ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าใช้อะเดี๋ยวเปิดดูภายในกันดีกว่าเอ้ยดูห้องเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูภายใน เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องก่อน ว่าสภาพเนี่ยมันต้อง มาล้างทำความสะอาดอะไรกันอีกแกรถมันเพิ่งเข้ามาเพิ่งตรวจไป นะนี่หน้าตาห้องเครื่อง นะเดี๋ยวก็ต้องมีการไป ล้างทำความสะอาดอีกนะแล้วช่วงนี้ทำถนนด้วยทำพื้นที่ด้วยเนี่ยดู นะ มีการปรับพื้นที่ฝุ่นจะเยอะหน่อย นะนี่เลขเพจ ป้ายมอกคานหน้าเดิมสวยนะเนี่ยลูกศรมองเห็นชัด นะแบบนี้หม้อน้ำเดิมนะ คานหน้าสวยหมดนะแล้วก็ตัวปั๊ม เอ บี เอส นะฮะอยู่ตรงนี้หัวน็อตนะฮะเรียบร้อยดี เครื่องนะเดินนิ่งแล้วก็แห้งนะไม่มีเยิ้ม นะครับตัวเครื่องไม่มีเยิ้มเลย นะหน้าตาแบบนี้ก็โครงสร้างแบบนี้ของเรามีรับประกันในเรื่องของโครงสร้างด้วยถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังไม่ขึ้นไปตรงว่ากอไม้มารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะบอกเลยคุยกันแบบนี้แหละมาดูนี่ มีพับกระจกไฟฟ้าตัวนี้ นี่นะแบบนี้ อ่านี่กระจก เอ่อแล้วก็นี่ภายในดูเบาะหนังสีดำนะครับผมตัวเบาะหนังเนี่ยตึงๆนะเรียบร้อย พวงมาลัยเนี่ยไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะตัวนี้เป็นตัว J นะนี่ได้ดู เลขไมล์นะฮะ แสนสี่ นะครับวิทยุบลูทูธนะครับใช้งานได้นะ อันนี้ตัวแอร์เป็นแบบปุ่มหมุนนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมนี่นะเกียร์ออโต้มาพร้อม Eco Mode กับ Power Mode ครบวิทยุมีรีโมทให้นะแล้วดูผ้าหลังคาภายในกันหน่อย ต้องบอกว่าผ้าหลังคาภายในสภาพนี้ค่อนข้างเรียบร้อยนะถือว่าเรียบร้อยสวยเลย ดูด้านหลัง เบาะหลังนะ โอเคนะ ค่อนข้างเรียบร้อยนะคันนี้อย่างที่บอกกันเดี๋ยวต้องไปล้างทำความสะอาดนะฝุ่นฝุ่นอะไรมันเยอะไปหมด โครงสร้างไอเดิมสวย อันนี้น่าใช้นะนี่หัวน็อตอะไรไม่มีรอยไข นะ เออ ใครหารถไปใช้งานนะ เอาไปวิ่งใช้งานเนี่ย วิ่งในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ได้นะ เกียร์ออโต้ขับสบายหน่อย หลายๆคนเริ่มเริ่มล้าๆกันแล้ว นะ ก็ให้ดูนี่ภาพรวม ตัวพวงมาลัย ตัวเกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำน่าใช้ดูแลง่าย อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดกันอีกรอบหนึ่งนะ ใครซื้อก็เดี๋ยวก็จะมีการสปาให้อยู่แล้ว นะครับผม ก็บอกกันประมาณนี้นะ เพราะตัวรถอ่ะเกียร์ออโต้มันมาไม่ค่อยบ่อยช่วงนี้มาน้อย นะครับ ใครที่เห็นแล้วเนี่ย นะเกียร์ออโต้เนี่ยที่บอก ใครที่เห็นแล้วเนี่ย ถ้าตัดสินใจได้ตัดสินใจเลย ราคารถจะขยับขึ้นด้วย แล้วไมล์เนี่ยไมล์แค่แสนสี่นะโตต้านี่เขาใช้กันยาวๆอยู่แล้ว นะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ แล้วดูเนี่ย กระจกเห็นไหมฝ้าขึ้นกระจกเลย ไม่ใช่ว่าฟิล์มเสียนะ อันนี้ฝ้าแอร์มันขึ้นมา เปิดแอร์ไว้ให้ดูจะได้รู้นะว่ามันทำงานหรือเปล่า ก็สรุปให้ฟังแล้วกันนะ คันนี้ Revo นะ สองจุดสี่ ปีสิบเก้า เกียร์ออโต้ ตัว Smart Cab นะฮะ ตัวนี้ J Plus ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนี้ และที่สำคัญนี่เลยราคา สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ราคาโคตรดี ถ้ายังไม่ตัดสินใจตอนนี้รออีกทีก็นู่นน่ะซื้อกันราคาทุ่มๆหน่อยนะ ถ้าไม่รีบก็ไม่ว่ากัน ของไม่ต้องรีบต้องร้อนอยู่แล้ว แต่ถ้าใครคิดว่าต้องใช้แน่ๆแล้วซื้อไปเลยคุ้มกว่านะ ซื้อก่อนประหยัดกว่า อันนี้อันนี้จริงๆนะไม่ใช่โจ๊ก นะ เพราะว่ารถมันเริ่มขาดตลาดแล้วหน้านี้อีกหน่อยก็จะเป็นเริ่มเริ่มเป็นหน้าหมูป่าเข้ามาละ พวกนี้ก็จะเริ่มขาดสต็อกไปเรื่อยๆนะ ปีสิบแปด ปีสิบเก้าเนี่ยปีสิบแปดเริ่มหายจากในตลาดไปละ นะ ปีสิบเจ็ด ปีสิบแปดเริ่มหายไปแล้ว ตอนนี้ปีสิบเก้าก็เริ่มน้อยลงนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันใครที่กำลังหารถอยู่นะ ดูไว้คันนี้ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน โทรหาเซลเจี๊ยบนะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ที่ด้านบนใครดูจบ บอกเลย แจ๋ว ขอบคุณมากเลยที่ติดตาม ประมาณนี้แหละ ได้แต่อย่าลืมรีบตัดสินใจหน่อยแล้วกัน มีน้อย แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ